สวัสดีครับ ก็จะมาทำ Ice Bucket Challenge นะครับ ได้คำท้ามาจากหมอนะครับ วิสุทธ์บุญช่วยนะฮะ นิติปีสามนะครับ ก็ตอนนี้ใส่น้ำแข็งไปถุงแล้วนี่จะเพิ่มอีกถุงหนึ่งกลัวไม่เย็นพอ ก็ขอท้าสามคนต่อไปเลยนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ คนที่ให้ยืมถังน้ำแข็งมาครับ มิ้นท์อโลฮามันติปีสามครับ คนที่สองเป็นคนที่สาขามันติปีสามเคารพและรักมากครับ ประมุข after มันติปีสามครับ ส่วนคนที่สามนะครับ ขอท้าวันคอสเมติกปีสามครับ อ่าไปเลย โอ้ย เย็นเย็นเย็น หนักด้วย โคตรหนักเลย นะครับ หลังจากนี้นะครับ คุณมีเวลาอีกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ร่วมทำบุญกันครับ รู้สึกสดชื่น โอ้ย โอ้ย เย็น โอ้ย โคตรเย็นเลย ครับ อย่าลืมทำบุญนะครับ อีกแค่คุณมีเวลาอีกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ